ทาลิปมันก่อน มาลง primer ก่อนนะคะ เป็นตัวนี้ สุ่มซื้อมาจากญี่ปุ่นค่ะ primer ที่เป็นซิลิโคนมันหนักไปหน่อยก็เลย ลองเป็นเนื้อน้ำน้ำดู ใช้ NARS นะคะ Sheer Glow สี Santa Fe Medium 2 ซื้อมานานมากแล้วนะคะอันนี้ นานมาก เขาว่ากันว่าเปิดอยู่ได้12เดือนใช่ไหม24เดือน 24เดือนมาหลายรอบแล้ว
เพราะว่าไม่ค่อยได้ลงรองพื้นค่ะขี้เกียจชอบใช้แป้งอัดแข็งมากกว่า ลงแบบนี้ มันช่วยเขาเกลี่ยไปก่อนแล้วค่อยใช้ ฟองน้ำ ขี้เกียจ จบ อย่าลืมป้ายไปถึงตรงคอตรงหูด้วยนะคะ เดี๋ยวลอย
Matte Lumiere Extreme นะคะ เบอร์30 อันนี้จะทาแค่ตรงใต้ตา เพราะว่าใต้ตาดำค่ะ แล้วก็ย้ำๆไปตรงที่ต้องการให้อยู่นาน ส่วนขอบหน้ามันไม่เป็นไรอยู่แล้ว ใช้ MAC Fix Plus นะคะ อันนี้เป็นอันเล็กที่แถมมา หมดไปนานแล้วค่ะ ซื้อขวดใหญ่มาแล้วเติมกับไว้พกพาง่ายดี โอเค เรามาลง primer ตากัน เป็น Too Faced Shadow Insurance นะคะ นิดเดียว ไม่ต้องเยอะ ชอบทามาลากจนถึงคิ้วด้วย ไม่รู้ทำไม เพราะรู้สึกว่าแบบมันช่วยให้อายแชโดว์ติดทนนานใช่ไหมคะ แล้วที่เขียนคิ้วก็จะมีเนื้อฝุ่น ก็มันก็เหมือนอายแชโดว์ก็เลยทาจะได้เหมือนให้มันติดทนนานไปด้วย มาทาคิ้วกันก่อนนะคะ ทาหรือเขียน ใช้ของ Cosluxe สี Soft Black ค่ะ ตอนแรกอยากได้ของ MAC ค่ะ เพราะเห็นพี่ TK บอกว่าดีแล้วหลงไหล หลงเชื่อ แต่มีโอกาสได้ไป EVEANDBOY ก่อน เจอนี้ก็เลยซื้อมา ก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ซื้อ MAC สักที ก็เลยกะว่าอันถ้าอันนี้หมด อันต่อไปจะเป็น MAC คิ้วนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นานมากแล้ว ปล่อยให้มันฟูฟ่อง ขี้เกียจ ฉันก็เลยใช้วิธีเขียนเอา ก็สวยโอเคใช้ได้ ประชดค่ะสวยเนี่ย แค่นี้ก่อนเนาะ เพราะเวลาประมาณทั้งหมดบนหน้า หมดไปกับการเขียนคิ้ว เลยอยากให้มันจบๆไปก่อน ไม่รู้ใครเป็นเหมือนเราบ้าง เราเป็นเลย อย่างแรกทำถ้าเขียนคิ้วเสร็จคือสบายใจมากเหมือนสอบเสร็จ แล้วได้ไปกินหมูกระทะตอนเลิกเรียน แล้วก็แบบฝุ่นนะคะของ Bobbi Brown เป็น2สีค่ะ Brown Kit Sandal แล้วก็ Mahogany นี่ไม่ได้เลือกค่ะ ไปที่ร้าน ไปตอนไปทำคิ้ว เขาให้ทำฟรีอะไร กันคิ้วฟรีอะไรสักอย่าง แล้วแบบอยากได้พอดีแล้วซื้ออะไรครบพันให้กันคิ้วฟรี1รอบก็เลยซื้อของไป อันนี้ไม่จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่เขาให้ฟรี3รอบเลยโหดีใจมาก ไม่รู้ว่าดีใจหรือเสียใจ อันนี้เป็นแปรงของ Skin Food นะคะ มันนานมากแล้วค่ะ สมัยยังบ้าเกาหลีเป็นติ่ง แปรงธรรมดานี้ ก็จิ้มไว้ที่สีนี้ สีอ่อน ด้านข้างชอบทำอย่างนี้ เราก็ทำให้มันฟุ้งๆเลยแบบเดิมอีกครั้งนึงไม่ชอบการเขียนคิ้วเลย เราก็ไม่ชอบคิ้วแบบสีน้ำตาลที่มันไม่จริงเพราะว่าผมดำด้วยก็เขียนตามรอยเดิมค่ะ ที่เราใช้แบบดินสอเขียนไปไว้ อยากให้ตรงนี้ดำหน่อย ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนเราหรือเปล่านะ แบบระหว่างวันอะหน้ามันซับได้ ซับ ต้องซับคิ้วด้วยอะเพราะว่าคิ้วจะมันไปด้วย แบบเอากระดาษเช็ดชู่อะวางแล้วแปะซับลงไปแล้วแบบ มันจะออกมา งั้นแบบพอถ้าไม่ซับอะมันจะเป็นเงาเงาน่าเกลียดมากเลื่อมๆแล้วซับแล้วอยู่นานขึ้นมาก นี่แล้วพอได้อย่างนี้นะคะ เท่ากันไหม ไม่ต้องห่วงค่ะเราจะใช้ แรง ฟูฟู blend ตัว blend ตรงนี้นะคะ blend ตรงหัวคิ้วไม่ให้มันเป็นแบบนี้ ใช้ แม็กค่ะ สีเนี่ยสีน้ำตาล ค่อนข้างจะอ่อนกว่า ถ้าเกิดเป็น bronzer หรือไอ้ที่แป้งสีเข้มๆอะค่ะ เนี่ยถ้าเป็นฮูล่าเนี่ยจะเข้มกว่า จะเข้มและส้มกว่า ไอ้สี Saddle นี่จะเทากว่าหน่อยอันนี้จะส้มๆ ก็เลยชอบที่จะใช้เป็น contour จมูก ดูธรรมชาติกว่า แต่อย่างแรกคือ แป้งเปล่าๆนะคะ blend ก่อน blend ลงมาข้างใต้ค่ะ สีที่บอกสี Saddle ขอออก แล้วก็ ไว้จมูก ไม่รู้มีทำใครทำอะไรก่อนแต่ผมชอบทำอันนี้ก่อนเพราะมันเชื่อมกับคิ้วพอดี ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เราจะทำตั้งแต่ตรงนี้เลย เพราะเป็นคนดังไม่ค่อยมีถ้าเริ่มตรงนี้มันยังไงไม่รู้ อีกข้างหนึ่งค่ะ หน้าแห้งมากตัวเนี้ย แห้งแบบ ไม่โอเค มาหนึ่งแท่ง เหมือนไปสันแต่ไม่สันเพราะว่ามีน้อยมากปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะวันนี้ใช้ของ อะไรนะ L'Oreal Brow Artist Plumper สีอะไรไม่รู้มันจะมีสองสีสีเข้มกับสีอ่อนอันนี้ใช้สีเข้มนะคะ ปัดไปเลย ไม่รู้เท่ากันหรือเปล่านะคะเพราะว่าคิ้วนี่ เกือบเท่ากันเอาเป็นว่า <laughs> คิดซะว่ามันเท่ากัน ต่อไปก็จะไปที่ ลูกกระตา หรือ ตา เอ๊ะ นั่นแหละ นี้อยากทาปากเข้มค่ะ เลยคิดว่าตาเลยต้องอ่อนหน่อย ไม่หน่อยอ่อนมาก แต่อยากได้ตาวิบวับ แวววาวนิดนึง วันนี้ใช้ Tartelette นะคะ ของ Tarte จะใช้สี ตรงเนี้ยค่ะ สีที่ สีนี้ สี Wanderer จิ้มไปเลย เคาะหน่อย แล้วก็เริ่มที่ จะไม่อยู่ใน crease นะคะ จะเลยขึ้นมาหน่อย transition shade เนอะ ใช่ใช่ จะแบบจาก crease ขึ้นไปหน่อย โอเค แล้วก็เป็นสี Free Spirit สีแบบ ขาวๆเลย ที่เปลือกตานะคะ ก็จะได้สีอย่างนี้ง่ายๆก่อน แล้วก็ ไปที่สีเข้ม เนาะ Multitasker สีนี้สีเข้มๆ สีน้ำตาลเข้มๆ นิดเดียวแค่ไป แล้วก็จิ้มที่นี่ เหมือนเดิม จิ้มอีกทีหนึ่งอ่อนไปหน่อย เพิ่งซื้อมานะคะ อันนี้ยังไม่มีโอกาสได้ใช้บ่อย จิ้มสีเดิม สี Transition Shade นะคะ Wanderer ที่ตรงนี้หน่อยหน่อย ลงมาหน่อยนึง ก็จิ้มสี Multitask สีดำ สีน้ำตาลเข้มๆ เหมือนเดิม นิดเดียว นิดเดียว ชิด ต่อให้มันลงมาหน่อยจากข้างบน นิดเดียว นิดเดียว เราก็จะ อยากได้ความวิ้งวาว วิ้งวาว ของอันนี้เป็น Dolly Wink นะคะ สี BH1 เป็นวิ้งวาวครีมครีม ที่วาวมากและชอบมาก วันไหนอยากมุ้งมิ้งทานี้มุ้งมิ้งเลยจ้า ทาไปที่ตรงกลางนะคะ จะใช้สีนี้ ไม่รู้เป็นไรว่าใช้ Dolly Wink ตัวเนี้ย จะต้องใช้สีนี้ด้วยกันทุกที จาก Naked 1 นะคะ สี Sidecar เหรอ สีแบบวาวๆ สีอะไรไม่รู้ โอเค เราก็ใช้แปรงฟูๆอันเดิมนะคะ blend สีที่หายไปหางตาเรา สี Multitask เหมือนเดิม นิดเดียว แล้วก็เก็บความสะอาดที่โหนกคิ้ว เราเป็นคนไม่ทาโหนกคิ้ววาวเลย ชอบโหนกคิ้วที่แบบด้านๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราชอบแปรงอันเดิม ไฮไลท์จมูกด้วยสีด้าน ใต้ตาเล็กน้อย อายไลเนอร์นะคะของ Avance สีแดง วันนี้จะไม่ติดขนตานะคะ เพราะว่าเป็นคนติดขนตาไม่เป็น เพราะติดทีไรแล้วมันแทงตาทุกทีเลย ไม่สบายตา Light Lashes Camera อันนี้เป็นแบบไม่ waterproof นะคะ ไม่กันน้ำ เพราะว่าขี้เกียจล้าง ขนตาล่างจะปัดเป็นแบบกันน้ำนะคะ ใช้เหมือน Hypnostar เด้ง contour หน้ากันดีกว่า Face Blender ล่าใช้ Hoola นะคะ Benefit Hoola จากตรงนี้ ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อย blend ขึ้นไปกับ blend ลงมาเก็บนี้ ลากยาวแล้วก็จะมาบรอนซ์กันหน่อย Charlotte Tilbury นะคะ Film Star Bronzer หรือเปล่า Bronze and Glow ใช้สีเข้ม กับแปรงที่แบบเน่าๆอ่ะ Skin Food ฟูมาก จิ้มไปเลย เคาะ แล้วก็จัดไป อันนี้จะทาปัดแก้มสีชมพูของ NARS นะคะ NARS สี มาตาฮาริ ไม่รู้เหมือนกัน เป็นสีชมพูม่วงม่วงแบบนี้ ทำเข้ามาหน่อย แอบเบล แล้วก็ blend ค่ะ จมูกนิดนึง ก็จะเป็นไฮไลท์ใช้อัน ที่เราใช้ตัวเดิมค่ะ ที่คู่กันกับ ตัว bronzer ของ Charlotte Tilbury นะคะ ขาดไม่ได้คือ รอยคาง ออกนี้ นี่หน่อย ถ้าอย่างนี้ปากอ่อนก็โอเค เป็น Pink Dust ของ Tom Ford นะคะ ทาไปเลย ก็จะแบบ ชิวๆชิคๆ ไปตลาดได้อะไรได้ เดี๋ยวสีมา เราต้องไปให้สุดค่ะ เป็น NARS Audacious Lipstick นะคะ สีน่าจะเขียนว่า Jane เป็นสีแดงที่แบบ ดูเป็นแดงนะ เอาความตาตรงๆ ดูเป็นสีแดง แต่อันนี้ก็เป็น finish look นะคะ เมื่อกี้อัดตอนถ่ายตอนทาไว้แต่ มันหายไปไหนไม่รู้ มันไม่ติด ก็เลย กลับมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึง ก็จะเป็นลุคแบบนี้ แล้วก็ได้ฉีด Fix Plus ไปให้มันแบบ มันอะไรอ่ะ มัน ดูไม่ cakey อ่ะ ไม่แป้งมาก เพราะว่า แต่งหน้าเสร็จใหม่ๆจะมีความเป็นแป้งมาก พอ เหมือนเราชอบลุคตอนที่แบบแต่งหน้าไปสักพักนึงหน้าเริ่มมันออกมาเนี่ย จะสวย อันนี้ก็ Fix Plus ช่วยคุณได้ค่ะ อันนี้เป็นกล้องหน้านะคะ เพราะว่ากล้อง เมื่อกี้ไปดูกล้องหลังมา ที่ถ่ายไปเป็นกล้องหลังมันดูสว่างไปนิดนึง ดูเป็นแบบ สีแดงเนี่ย ความจริงเป็นสีแบบเนี้ย ทาแต่ในกล้องดูออกมาเป็นสีแบบแดง กว่านี้ แล้วแก้มก็แปดแป่นกว่านั้นนะคะ อันนี้คือ finish look ของจริง เมื่อกี้แอบไปเติม อายไลเนอร์สีดำใต้ตามาด้วย ให้มันดูคมขึ้นไปอีก ชอบไม่ชอบยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะ นี่คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ